ขณะที่ผู้ประกอบพิธีฮุมเราะห์นะคะที่ตามกิจกรรมของสบต.ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย พร้อมกับมีการประกาศนะคะว่าจะต้องตั้งการ์ดสูงป้องกันเชื้อโควิด -19 หลังการมีการประกาศข่าวว่าพบเชื้อโอมิครอน 1 คนในประเทศค่ะ โดยทางด้านนางสาวรุษนานีเจ๊เลาะนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนการประกอบพิธีฮุมเราะห์แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบนะคะประจำปี 2564 ซึ่งเป็นผู้ได้รับการเยียวยาจากเหตุระเบิดนะคะที่เกิดขึ้นในจังหวัดปัตตานีเมื่อปี 2556 และก็เป็นเหตุให้ลูกชายวัย 9 ขวบเสียชีวิตนะคะบอกเล่าถึงความรู้สึก หลังจากที่ประเทศซาอุดิอาระเบียได้มีการรายงานข่าวว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศแล้วนะคะว่าตกใจเล็กน้อยค่ะเพราะว่าประเทศซาอุดิอาระเบียไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มานานแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ต้องมีการป้องกันตัวเองมากขึ้นยกการ์ดสูงขึ้นปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัดเหมือนตอนที่อยู่ในประเทศไทยขณะที่พวกเข้าร่วมกิจกรรมของสบต.นะคะบอกว่ายังคงมั่นใจค่ะว่าการประกอบพิธีฮุมเราะห์ครั้งนี้จะต้องประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างที่ทุกคนตั้งใจขณะที่ทางด้านของนายประเวศ หมิดเสนผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษนะคะกล่าวกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมว่าอย่าตื่นตระหนกและให้เพิ่มความระมัดระวังและป้องกันตัวเองให้มากขึ้นล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากเว้นระยะห่างและขอให้ทุกคนได้ประกอบพิธีฮุมเราะห์อย่างที่ตั้งใจ สำหรับกิจกรรมของสอบต.นั้นนะคะก็จะมีกำหนดการปฏิบัติศาสนกิจและศึกษาประวัติศาสตร์ในนครบาดีนะถึงวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคมนี้จากนั้นจะเดินทางเข้าสู่นครเมกกาเพื่อประกอบพิธีฮุมเราะห์ต่อไป ทางด้านนายแพทย์มูฮัมหมัดละไบจิรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะระบุว่าตอนนี้ทางการซาอุดิอาระเบียได้มีการประกาศว่าโอมิครอนสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าซาอุดิอาระเบียแล้วซึ่งทางคณะทีมงานที่เดินทางมาก็ได้มีการพูดคุยและก็ออกมาตรการเพิ่มเติมให้กับผู้แสวงบุญฮุมเราะห์นะคะหรือว่าอุจญาตทั้งการใส่แมสอย่างต่อเนื่องหมั่นล้างมือบ่อยๆรวมทั้งมาตรการ Social Distancing รวมทั้งการติดตามดูแลสุขภาพซึ่งหากพบว่ามีผู้ป่วยนะคะหรือผู้ที่เจ็บป่วยจำเป็นก็จะต้องแจ้งทีมแพทย์ที่ร่วมคณะเดินทางในครั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังนะคะและก็ป้องกันการระบาดของโรคค่ะ